สวัสดีค่ะพบกับช่องเกษตรคู่ครัวนะคะ วันนี้จะพามาแนะนำวิธีการเก็บหัวกระชายนะคะ จะเก็บอย่างไร แล้วก็ที่เคยปลูกไว้ปลูกด้วยวิธีไหนนะคะ ถึงจะเก็บสะดวกนะคะ คิดว่าสำหรับคนพื้นที่น้อยเนี่ยค่ะเหมาะมากนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ว่าจะเก็บอย่างไรนะคะ ค่ะมาดูวิธีการกันนะคะว่ากระชายต้นไหนที่เราสามารถเก็บเอาหัวมันรับประทานได้อันนี้ปลูกไว้ในกระถางนะคะ อันนี้ปลูก ได้สักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าเราก็จำไม่ได้ว่ามันนานเท่าไหร่นะคะ ปลูกกระถางนี้ค่ะ3กระถางแล้วก็อันนี้ นะคะ ถ้าเราปลูกแล้วเราจำไม่ได้ว่าเราจะปลูกกี่เดือนแล้วนะคะ ว่าเราจะสามารถขุดเอามารับประทานได้เมื่อไหร่นะคะ ให้สังเกตง่าย ๆนะคะ ใบมันจะเริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ พอใบเริ่มเหี่ยวเนี่ยมันจะมีหัวแล้วนะคะ อันนี้วันก่อนเคยดึงไปแล้วนะคะ เยอะเลยนะคะ ส่วน2กระถาง ยังรับประทานไม่ได้นะคะ ยังลงหัวไม่ดีนะคะเอาทีนี้วิธีการนะคะ ที่เราจะเอา หัวกระชายนะคะ ง่ายๆเลยเราก็ต้องรดน้ำให้ดินมันชุ่มสักนิด แล้วก็จะได้ดึงง่ายนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการนะคะ นี่เราก็จะคว่ำกระถางเลยก็ได้ หรือเราจะใช้วิธีดึงขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ดึงขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะเห็นไหมคะ มันจะสะดวกมากเลยค่ะ แล้วก็มาลุ้นกันนะคะ ว่ามันจะมีหัวเยอะขนาดไหนนะคะ เราก็สามารถเก็บ ใส่ในกระถางนี้ได้นะคะ เยอะเลยค่ะ อุ้ยหัวอวบๆด้วยนะคะ กระชายเนี่ยถือว่าเป็นสมุนไพรชั้นเลิศเลยนะคะ จะเอาไปทำ เนี่ยหักอย่างนี้ค่ะง่ายๆ จะเอาไปทำพวก ใส่ในแกงเผ็ดนะ แกงคั่ว หรือผัดเผ็ด หรือทำเป็นเครื่องเคียงทำยำสมุนไพร ได้หลายอย่างเลยนะคะ ถ้าเราเก็บแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอาไปล้างให้สะอาด แล้วก็ ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ทีนี้ เมื่อสมมติเราเก็บหมดแล้วนะ ได้อาจจะได้เยอะกว่านี้นะคะ มันจะมีเง่าของมันอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเง่ากลมๆอย่างเงี้ย นะคะ เนี่ยมันจะอยู่ติดกับรากมันแบบนี้นะคะ เง่ากลมๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาไปปลูกต่อได้นะคะ ถ้ามันติดต้นนี้เราก็ เอามีดตัดก็ได้ เอามีดตัด อ้วนๆด้วย เป็นนิ้วมือเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ต้องกินอาหารให้เป็นยานะคะ เยอะเลย นะคะ แล้วก็ตัด สมุนไพรใกล้ตัวนะคะ ปลูกง่าย นะคะ สามารถ รับประทานสดๆนะคะ หอม คือที่รื้อกระถางเนี่ยก็อยากจะเอามาขยายเพิ่มเติมอีกนะคะ แตกง่ายมากค่ะ กระชายเนี่ย ถ้าได้น้ำดีเนี่ย แตกเร็วเลย
อันนี้จะมา ปลูกขยายพันธุ์เพิ่มนะคะ มาดูวิธีการสักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้จะเติมดินลงไปค่ะ ดินที่ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วก็จะมีเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุ ให้กับดินที่เราจะปลูกใหม่นะคะ ก็จะมีมูลวัวผสมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีแกลบ มีดินสำเร็จ แล้วก็มีดินร่วนนะคะ แล้วก็เติมดินทรายลงไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าประเภทหัวหัวเนี่ยมันก็จะชอบนะคะ แล้ว
ก็พรวนดินให้ดินมัน ร่วนสักนิดนึงนะคะ
จะปลูกเพิ่มสัก2กระถางนะคะ เพื่อจะได้มีหัวกระชายรับประทานได้ต่อเนื่องนะคะ
เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ดินมันชุ่มๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกเอาที่เง่ามันนะคะ เง่าก็คือว่าที่มันเป็นกลมๆนะคะ แล้วก็หักที่เป็นรากมันออก หรือว่าที่เป็นนิ้วมันออกนะ ที่เป็นเง่านี้เราก็สามารถเอามาขยายพันธุ์นะคะ ในกระถางหนึ่งถ้าปากกว้างขนาดนี้ก็จะปลูกประมาณสัก 7-8 เง่านะคะ ลองไปกะดูนะคะ ถ้ากระถางปากไม่กว้างมากก็จะประมาณสัก 4-5 เง่าก็โอเคแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะแตกออกนะคะ เดี๋ยวมันก็จะแน่นเกินไปค่ะ ปลูกเสร็จเนี่ยวางในที่ร่มก่อนนะคะ แล้วก็ เมื่อดินชุ่มแล้วอย่างนี้เราก็สามารถกดลงไปเลยค่ะ วางลงไปดินกดทับลงไป นะคะ หรือว่าเอาดินกลบเล็กน้อย ไม่ต้องเกี่ยวว่ามันจะหงายหรือมันจะคว่ำ เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมาเอง ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำตามสักครั้งหนึ่งนะคะ ถ้ามันโผล่ขึ้นมาก็กลบลงไปค่ะ 3 วันค่ะ น่าจะพองอก หน่อแดงๆขึ้นมานะคะ ลองทำดูค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เราจะมีสมุนไพรใกล้ตัวรับประทานนะคะ ปลูกไว้คู่ครัวค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆในคลิปต่อๆไปค่ะ จากช่องเกษตรคู่ครัวนะคะ สวัสดีค่ะ